ผลงานศิลปะและสถาปัตยกรรมอันน่าทึ่งที่ได้รับการยกย่องเป็น เจ็ด สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นว่า ความเฉลียวฉลาด ความคิดสร้างสรรค์ และองค์ความรู้ทางด้านวิศวกรรมศาสตร์อันสุดยอดของมนุษย์ยุคแรกๆของโลก แต่สิ่งมหัศจรรย์เหล่านี้จะยิ่งใหญ่และงดงามเพียงใด ในปัจจุบันสถานที่ทั้งเจ็ดก็ได้รับความเสียหายและส่วนใหญ่ได้สูญสลายตามกาลเวลา ครับ วันนี้ผมได้รวบรวมเอาเรื่องราวชะตากรรมอันน่าเศร้าใจเหล่านี้มาฝากกันใน เจ็ด สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ ไปติดตามกันครับ
Audience into the scene he described.
หนึ่ง มหาพีระมิดแห่งกีซา มหาพีระมิดแห่งกีซาของกษัตริย์คูฟู ตั้งอยู่ริมตะวันตกของแม่น้ำไนล์ในอียิปต์ มีอายุราวประมาณ สองพันหกร้อยเก้าสิบ ปีก่อนคริสตกาล หรือเก่าแก่กว่านั้น เป็นสิ่งมหัศจรรย์เพียงอย่างเดียวที่เก่าแก่ที่สุด และยังคงตั้งอยู่จนถึงปัจจุบัน ใช้สำหรับรักษาพระศพฟาโรห์คูฟู สร้างขึ้นด้วยก้อนหินทรายทรงสี่เหลี่ยมประกอบกันกว่า สองจุดสาม ล้านก้อน สร้างยาวนานกว่า ยี่สิบ ปี ใช้แรงงานไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน ชีวิต สอง สวนลอยน้ำแห่งบาบิโลน สร้างขึ้นโดยพระเจ้าเนบูคัดเนสซาร์ที่สองแห่งกรุงบาบิโลเนีย สร้างให้แก่มเหสีของพระองค์ ชื่อว่าพระมนางอามิทิส สร้างขึ้นเมื่อ หกร้อย ปีก่อนคริสตกาล สูงประมาณ เจ็ดสิบห้า ฟุต กินพื้นที่ไปกว่า สี่ร้อย ตารางฟุต ระเบียงทุกชั้นได้รับการตกแต่งด้วยดอกไม้ ไม้ประดับ ไม้ยืนพุ่มชนิดต่างๆ มีระบบชลประทานชักน้ำจากแม่น้ำยูเฟรติสไปทำเป็นน้ำตก สาม เทวรูปซูสที่โอลิมเปีย เทวรูปซูสที่โอลิมเปียจัดเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ถือเป็นเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณเช่นเดียวประภาคารฟาโรสหรือวิหารอาร์เทมิส และถือเป็นสิ่งร่วมสมัยกับวิหารเทวรูปนี้ถูกทำลายเพราะอัคคีภัยในปีคศสี่เจ็ดห้า ปัจจุบันไม่เหลือซากชิ้นส่วนใดๆหลงเหลืออยู่เลย สี่ วิหารอาร์ทิมิส วิหารอาร์ทิมิส หรือวิหารไดอานา ถูกยกย่องเป็นเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ยุคต้น เชื่อกันว่าสร้างขึ้นเพื่อถวายเทพีอาร์ทิมิส ซึ่งเป็นเทพีที่พวกนายพรานเคารพบูชา มหาวิหารนี้เคยถูกวางเพลิงโดยเฮโรตัสตราเมื่อ สามร้อยหกสิบห้า ปีก่อนคริสตศักราช เพียงเพื่อต้องการที่จะจารึกตนเองลงในประวัติศาสตร์ ภายหลังได้รับการซ่อมแซมโดยอเล็กซานเดอร์ มหาราช ปัจจุบันหลงเหลือเพียงซากเสา ห้า สุสานแห่งฮาลิคาร์นัสซัส หรือสุสานแห่งโมโซลุส ฮาลิคาร์นัสซัส ประเทศตุรกี ในปัจจุบันสร้างขึ้นโดยราชินีอาร์เตมิเซียส หลังจากการสวรรคตของพระสวามี สร้างขึ้นระหว่าง สาม ร้อยห้าสิบสาม ถึง สามร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตศักราช สร้างขึ้นจากหินในระหว่างปีคศหนึ่งร้อยห้าสิบหก ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ในรูปแบบสถาปัตยกรรมกรีกโบราณ หก มหาเทวรูปแห่งโรด เป็นเทวรูปขนาดใหญ่ของเทพีฮีลิออสหรืออพอลโล มหารูปแห่งโรดสร้างมาจากสำริดมีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปด ฟุต มือขวาถือประทีปประดิษฐาน และ เจ็ด ประภาคารฟาโรสแห่งอเล็กซานเดรีย หรือประภาคารอเล็กซานเดรีย สร้างขึ้นประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ปีก่อนคริสตศักราช สร้างด้วยหินอ่อนแกะสลัก ช่วงล่างเป็นรูปสี่เหลี่ยม ช่วงกลางเป็นรูปแปดเหลี่ยม และช่วงบนเป็นทรงกลม ยอดบนสูงสุดของประภาคารนี้มีภาชนะสำหรับใส่ถ่านหรือกองฟืน ทำหน้าที่เป็นตะเกียงขนาดใหญ่ที่อยู่บนยอด ปัจจุบันเป็นอ่าวทางเปิดตะวันตกมีท่าเทียบเรือที่ปัจจุบันกลายเป็นท่าเทียบเรือสมัยใหม่ เป็นไงกันบ้างครับกับ เจ็ด สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณครับ สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเพียงส่วนน้อยของทรัพย์สินทางประวัติศาสตร์ที่ยังคงท้าทายความเข้าใจของมนุษย์ในยุคปัจจุบัน เกี่ยวกับการสร้างและประสบการณ์ของมนุษย์ในอดีตไว้อย่างยิ่งใหญ่ และยังคงสืบสานอยู่ในโลกของเราในยุคปัจจุบันครับ ขอบคุณที่รับชมครับ